ได้พาไปพ้นด้วยดีนะ
อ่า อ่ะ คุณพี่เจียนชัยก็
หนึ่ง
<laughs> จะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะสนามนะทุกคน
สูงมาก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ Welcome to JN Chai อารมณ์ดีนะครับชมนะวันนี้เราก็จะกลับมาอารมณ์ดีในป่ากับอ่า พี่ยุงอีกครั้งเลยนะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
นะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูห้างที่สูงที่สุด ที่สุดเลยนะครับที่เรา ทั้งหมดของอ่าที่ทำ YouTube นะท่านผู้ชมที่อ่าทำนะครับเป็นห้างที่สูงที่สุดเลยนะท่านผู้ชมห้างนี้นะครับ นะแล้วก็ต้องขอบคุณอายุมากๆเลยนะครับที่ทำห้างให้เราได้ถ่ายทำนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ผมยังไม่ว่างมาช่วยอายุงนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าห้างเนี่ยเขาทำกันยังไงนะที่มันสูงมากๆเลยนะครับและก็ต้นอะไรนะท่านผู้ชมซึ่งวันนี้เราก็เข้ามาในป่าลึกลึกมากๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ไกลมากๆเลยนะครับนะอายุงเนี่ยสร้างห้างทีไรนี่คือแบบเดินเดินเดินมาในวานวุ่นเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับท่านผู้ชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามหนึ่ง subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับท่านผู้ชมนะไปอายุ let's go ชม ไม่รู้ว่าอายุเนี่ยสร้างสร้างมาไหนนะครับแต่อายุบอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม นะ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนกันแน่นะ นี่เลยอายุไปแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ต้นไม้สวยมากเลยนะครับ แต่กล้องเนี่ยมันเหมือนมาจะสั่นๆนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่เลย บรรยากาศก็สวยมากๆเลยนะท่านผู้ชม ช่วงนี้ยังไม่อยากให้ท่านผู้ชมดูป่าแล้งเท่าไหร่นะครับมันจะไม่สวยนะครับ นะเราผู้พยายามสร้างสิ่งสรรค์ของช่องนะครับท่านผู้ชมให้มีความสวยความงามตลอดนะครับ นะแต่เราก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับ โหไม่รู้ว่าใช้ต้นนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ต้นนี้ก็สูงมากๆเลยนะครับนะ ก็จะ มุก เจอแล้วก็ต้องมุกโอ๊ย สูงมาก อายุง
ครับผม
ใช่ต้นนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
โหต้นนี้ก็สูงมากๆเลยท่านผู้ชมดูดิ นะ ไปท่านผู้ชม โอ๊ย กระเป๋าก็หนักมากเลยนะท่านผู้ชมนะ เจอไหมอายุง
หืม
เจอไหม
เออ
โอ้โห
เออ
อันนี้น่าจะเป็นต้นที่อ่ามีผลนะกินได้นะถ้ามีผลปีละครั้งนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าต้นอะไรนะอาจารย์
ไหน
นู่น เขาเรียกลูกเนียนเหรอ ไม่รู้ลูกอะไร
ต้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกต้นอะไรพี่ไม่รู้เหมือนกัน
ไปจ้ะ โอ้ยน้ำเกี่ยวมืออุ้ย โอ้ยน้ำเกี่ยวมือท่านผู้ชม มันเกี่ยวมือจนได้
ดูสภาพป่านะทุกคน
สมบูรณ์นะ
อืม
เขียววับเลยอะ
อืม
อายุที่ไหนนะ
อืม
คือเป็นเลยใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวขึ้นข่าวนี่มาเลย
โอ้โห
เจอยัง เจอยังดูดิเจอยัง
เฮ้ย อายุงนี่มันคือร่องอะไรอะ
อะไร ฮะ
มันคือร่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ผมไม่รู้ว่าคือร่องอะไรนะผู้ชม เฮ้ย โอ้โห สูงมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้ ไม่รู้ว่าใช่ต้นนี้หรือเปล่าอายุง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โห สูงมากท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โห ห้างอะไรวะเนี่ย อันนี้
พี่ชัยลองขึ้นดูดิ
โอ้โห ฮะดูดิ ลองอะไรนะ
พี่ชัยชัยขึ้นสุดๆไปนู่นเลยนะ ขึ้นไปเลยพี่ชัยชัย
โอ้
อืม
จานมาดูดิ
อืมนี่นี่ดูดูเห็นเห็น
เฮ้ย ดูดิเขาดีทอยแข็งแรงมากเลยท่านผู้ชม
อืม
โอ้โห ว้าว สูงจัดเลยอ่ะ เนี่ย แข็งแรงมากโอ้โหดูดิดึงไม่ออกเลยนะ นะจ๊ะนะนั่นเดี๋ยวเราจะเรียบดู เดี๋ยวผมจะไปคนผู้ตรวจสอบนะท่านผู้ชมตรวจสอบความแข็งแรงนะครับ
อืม
นะเวลาน้องๆมาเนี่ย จะจะปลอดภัยหรือเปล่านะ แต่มันก็ มีนี่ช่วยด้วยนะผู้ชมนะนี่เลย นี่
เอา
โห
เอาขึ้นไปให้ เอฟ ซี เห็นสุดๆดิ
ปลอดภัยนะท่านผู้ชม
อืม ไป
กระเป๋าอุปสรรคสามสิบโลไม่ใช่ปัญหานะ
อืม ใช่
ที่นี่เขาวัดจะที่ใจ และก็แรง
อืม เอาเลยเออเต็มที่เลยพี่เจชัย
โอ้
อ่า
จาน
ขึ้นไปอีก
มันสูงนะ
เอาก็ขึ้นไปเลย
โอ้โห สูงมาก เฮ้ยมันสามารถตีทอยเข้าได้ครึ่งหนึ่งเหรอจ๊ะ
มันมันก็แล้วแต่เราอยากจะตีข้าวเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ แล้วเขาใช้ไม้ไม้อะไรอาจารย์
ไม้พายครับ
ใช้ไม้ไผ่เนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อ นี่คือผมมา หาอายุงเนี่ยหาความรู้โดยเฉพาะเลยนะท่านผู้ชมนะ
แล้วพี่พี่จะใช้เขาขึ้นไปดิ
เฮ้ย เอามาปีเท่าวันนั่นเหรอ
เออมันมีเท่าว่าขึ้นหนึ่งพี่จะใช้เขาขึ้นดิอย่าไปค้างอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
อายเขา
ฮะ
อายเขาขึ้นไปเลย
ไม่ใช่ มัน การปีนห้างเนี่ยหรือว่า อันนั้นมันต้องมีแบบเขาเรียกว่าชาติแบบ อ่าตรวจสอบ
เออไม่ต้องตรวจสอบเราขึ้นไปเลยมียังไงมันก็ต้องขึ้น
ใช่ โอ้
<laughs> อย่าหัวร้อนเนี่ยขึ้น
เอางี้เหรออาจารย์
เออเรียกพี่ไทยให้อยู่เนี่ย
เออ โอ้กระเป๋าหนักอ่ะ
เออนะขึ้นไปเลย
อุ้ย อุ้ยอาจารย์ โอ้
ขึ้นไปที่
มาดูตรงนี้หน่อย
นะ
ไม้จานไม่แข็งแรงอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชม
ก็ไปเหยียบทับปลายๆมานะ
ไม่ได้เหยียบอะไรเลย
ไปเหยียบคนมาดิ
ไม่ได้เหยียบอะไร
เออขึ้นไปเลย
อุ้ยรุ่นเลยอ่ะ จาน
หืม
มันจะโอเคไหมเนี่ย
มาโอเคอยู่แล้วไปเหยียบนั่นกันนั่นน่ะจะเหยียบไหลละ
ลี่เกลี่
เออเลยยอดลาโจรอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ผมก็เหยียบสุดนะ
มาเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดู
ดูดิ
เวลาการขึ้นถอยนะพี่จะ สอน
สอบนะ
มา อย่าไปเหยียบ นั่นแหละเห็นป่าเวลาเหยียบไปอ่ะมันจะทิด
พักเลยอ่ะ
ทิดเมื่อให้หักไปอ่ะเมื่อการทิดนะเนี่ยเรียกเขาว่าการทิด
อ๋อ อืม
คือการขึ้นถอยลงถอยมันมีลักษณะการขึ้น
พักเลยไม่รู้ อืม
ที่ว่าไม่ให้ถอยหักนะครับทุกคน ลักษณะการบิดขาไปเนี่ยเมื่อก็เราทิดให้ไม้หักนะ
ไม่อาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋าผมหนักหรือเปล่านะ ไม่ไหวมัน <laughs> เหงื่อแตกเลย
การขึ้นถอยดูนะ ลักษณะให้ขาเนี่ยแตะอยู่กับต้นไม้อย่างนี้
ไหนอาจารย์
นี่
อ่า
แล้วก็เหยียบให้เต็ม
อ่า
นี่
โหแค่ดูเขาเหยียบแล้วก็เหงื่อแตกแล้วนะ <laughs> ดูดิท่านผู้ชม โอ้โหโต๊ะสูงมากเลยอะ
นี่การขึ้นถอยลักษณะอย่างนี้นะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเรามาเหยียบ ปลายๆนะครับโดยเฉพาะถอยที่มันมีอันเดียวอย่างนั้นนะ
อืมอืม โอ้อายุนี่เก่งมากเลยท่านผู้ชมดูดิ
ขึ้นให้ดูจะสอนให้ดูนะจะประมาณนี้นะ
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็ขึ้นเองเลยนะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้องมาคาดเลยแล้วก็ขึ้นเองด้วย
ไม่อายุทำไมมันสูงยังอะ
มันยังไม่ได้ขึ้นเลยที่ขึ้นมาเนี่ย
ใช่เหรอ
ข้างอย่าอยู่อยู่กับไปนู่น
โอ้โห เราแค่ดูก็เหงือกแตกมาแล้วท่านผู้ชม ว่าท้ออย่างแล้วเหรอคะ
เหยียบพี่จะเหยียบให้ดูนะ
อ่า
ดู นี่กาแตะแตะให้มันติดอย่างนี้
อ่า อ่า
อย่างนี้ แล้วก็แตะลงมานี้
อ่า
แตะลงมานี่
ครับ
ก็จะประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ลักษณะมิเกียเหมือนกับว่าการถิดไม้ คือถ้าเราเล่นถิดไปอย่างเงี้ยไม้มันก็จะหัก
อ๋อ อืมอืมอืม
คือเราต้องเหยียบให้มันกดลง
อ่า สูงมากเลยผู้ชมโอ้โห ผมเขาเรียกว่า ใจมันต้องถึงอะนะ มาถึงนี้แล้วนะผู้ชมนะ
เป็นไง
โอ้โห
ก็ขึ้นไปดิขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนน่ะ
มีไหม
นั่นน่ะบนต้นไม้อ่ะ
เจอปะ มีบรรยากาศใช่ป่ะจ๊ะ
เออ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นกันเลย
อ่ะขึ้นไป
ไป
เดี๋ยวพี่เป็นคนถ่ายให้มา
ครับครับครับ
อ่ะ คุณพี่
หนึ่ง
JN Chai ก็ <laughs> จะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ
สอง
อืม
สาม
คือการขึ้นทอยเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ชนะนะทุกคน
ห้า หก
เออเวลาเหยียบถอยต้องเหยียบให้เต็มอย่างนั้นนะทุกคน
แปด เก้า สิบ
คือไอ้นี่บอกเลยลูกถอยพวกนี้เทียบกับ กาตีถอยขึ้นพึ่งไม่ได้นะทุกคน กาขึ้นพึ่งเนี่ย ใช้ไม้ยาวๆเนี่ยสี่ถึงห้านะครับทุกคน บาต้นเนี่ยถึงเจ็ดแปดนู่นนะ
การแล้วถ้าวันได้ปีไง
<laughs> ก็จับตะวันปีขึ้นดิ
ปีไงวะอาจารย์
<laughs> ดูเมื่อคาดสั้นมายังไงวะ ฮะ <laughs>
ปีไงวะ
ก็จับเถาวัลย์ดิ
กูจะปีไม่ดึกครึ่งนะ
โอ้โหมันเพิ่งจะ
สูงมากเลยอะ
มันเพิ่งจะขึ้นไปกี่ กี่อ่านนั่นนะ <laughs> อย่าไม่ถึง
แล้วถึงนี้ต้องปีไงต่ออาจารย์
ไหน
นะ
ก็เหยียบไม้ถอยนั่นไปดิ เออ
นี่ใช่ไหม
เออแล้วไอ จะไปนั่งเลยเหรอ
เออ ไม่ได้นั่งไม่ได้แค่พิมพ์ไว้
ก็คือขึ้นไปดิก้าวข้าวต่อไปอ่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายใช่ป่ะ
เออ โอ้โห
ซ้าย
พี่ดูแล้ว
ขวาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ แล้วก็
อุด
อ่ะต่อไป
เขาใช้ไม้ไผ่ยี่ห้อนี้เหรอจ๊ะ
นั่นแหละยี่ห้อนี้แหละ โอ้โหเราเอาไม้ขึ้นเยอะแยะ
ไอ้เถาวัลย์นี่ปีนยังไงวะ
ขึ้นไปให้ถึงเถาวัลย์ก่อน
อ๋อ
อ่ะพี่ JN Chai ทำอะไรตอนนั้นอ่ะ <laughs> ห้างมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่กับบนนู้น
สูงมากเลยอ่ะ เฮ้ย อ่ะ
อ่ะพี่ JN Chai ขึ้นต่อขึ้นขึ้นให้ เอฟ ซี ดูต่อ
ขึ้นเลยใช่ไหม
เออขึ้นเลย เอฟ ซี ไม่ว่า
สีไม่ว่าใช่ป่ะ
เออ
โอเค
ขึ้นต่อ
ไป
กล้าๆหน่อย ดูเมื่อข้าสั้นยังไงวะ โอ้โห
นี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็อัดต่อไป อ่า แล้วก็อัดต่อไปดูเมื่อข้าสั้นยังไงวะเนี่ย เออ เอ้ย
ถูกป่ะอาจารย์
เออ นั่นแหละ ต่อไป
ฮะ
ต่อไป
มีเท่าวันไม่เป็นอ่ะ
เป็น
โอ้โหมันสูงมากเลยนะ
มันยังไม่ครึ่งเลยตอนนั้นน่ะ มันเพิ่งจุดสตาร์ทเอง
เออเออ โอ้พี่แจ็คดีไงวะเนี่ย
โอ้โห มันมีไม้ถอยขึ้นไม่ได้ยังไงแล้ว
อืมจริงๆมันต้องดีให้หมดแล้วจ้ะ
แต่ว่าไม้ถอยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมา จะมาทำไม้ถอยใหม่
อืม
ย่างไฟอ่ะมันจะแข็งแรงมาก แต่นี่มาแบบรีบๆก็เลยไม่ได้ใช้ไม้ที่มาแห้งแล้วอ่ะ
เออจานได้มันสูงมากเลยอ่ะ
เออแล้วก็ขึ้นต่อไปจะไม่ถึงห้าง
โอ้โห
โอ้โห อย่างนี้ใครเห็นก็อายเลย
ใครใครเป็นโรคหัวใจนี่ตันเลยนะ
<laughs> อ่ะถ้าไปก็ถอย
ไม่ใช่มันหัวใจไวเลยนะ ไอ้ข้างบนนั่งได้ป่ะจ๊ะ
อ่ะแล้วเราคิดดูว่าเราเอาไม้ขึ้นแล้วมันไปทำห้างด้วยเนี่ย เรายังไม่ตายเรายังอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ ทำได้ขนาดนั้นเหรอ ถ้าวันนี้อยู่ใช่ไหมจ๊ะ
อยู่ ขึ้นลงอะไม่ต่ำกว่าสิบเที่ยวแล้วเนี่ย
อืม
ไม้อันนั้นอย่าเหยียบอย่าเหยียบ เอาไว้จับเออแล้วก็เหยียบไปที่เท่าวัน
นี่เหรอ
ก้าวข้าไปที่เท่าวันดิ
ฮะ
ข้าก้าวไปที่เท่าวันนั่นแหละ
อันไหน
ที่แตะว่าเหยียบได้อะ เอามือประคองเท่าวันไว้
อ่า
เออแล้วก็จัดให้แน่นๆ
นี่ใช่ป่ะ
เจ๊ชัย
ฮะ
พี่ว่าถอยเรามาดีกว่า ไอ้ตัวถอยอะยากกว่าตัวขึ้นนะ ไอ้อันนั้นเหยียบไม่ได้ เออ
อ๋อ
ไอ้ช่วงนั้นน่ะตัวถอยอะยาก ยากกว่าตัวขึ้นเยอะๆเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
อืม อืม สูงไหมเนี่ยโอ้ยสูงมากเลยยังไม่ถึงตัวข้างเลย
พี่ว่าถอยดีกว่าวะ ดูแลข้าข้าเขอเลยสั่นแล้ว <laughs> เออ
แต่ก็สูงมากนะอาจารย์นะ
<laughs>
ปีเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ถึงอ่ะ
มองอะไรมันมีกระล่อเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ดีเลยดีกว่ามะ
ฮะ
ดีเลยดีกว่ามะ
ก็แล้วแต่ ยังไง
ภาวะแข็งแรงมากอาจารย์
เออ
ภาวะแข็งแรงมากเลยอะ
ขึ้นไปถึงไหนแล้ว
ฮะ
ถึงไหนแล้ว
ตรงกลางแล้ว
โอ้โหทุกคนคนแทบจะไม่เห็นเลยนะ
จาน
เฮ้ย
ขึ้นมาดิ
ไม่ไป
ขอกล้องหน่อย
อ่ะ
ขอกล้องหน่อย
ขากล้องมาเมาดิ
ฮะ
พี่ไม่ขึ้น
จะเอากล้องเลยดิ
ก็ลงมาเอาดิ อ่ะถ่ายไปไหนวะ
ท่านผู้ชมนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับอ่าจริงๆแล้วผมถอดใจตั้งแต่ออกตัวแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันน่ากลัวมากๆเลยแล้วผมผมเนี่ยไม่เคยปีทอยกับอ่าพวก ที่สร้างมาจากไม้นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าส่วนมากผมจะปีของอ่าเพื่อนวัดนะครับที่ทำมาจากเหล็กนะท่านผู้ชมนะแต่ก็มาถึงเนี่ยขาดสั่นนะท่านผู้ชมแล้วก็ต้องขอบคุณ พี่ยุงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะที่ช่วยผมเอากล้องขึ้นมานะครับและก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศโอ้โหก็คือแบบมองพื้นไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะครับดูดิ โอ้โห
นี่คือไปเก็บบรรยากาศนู่นน่ะ
very good
กิ่งไม้นู่นน่ะ
very good ดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลย นะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าต้นเนี่ยสูงประมาณไหนนะครับนี่เลยตัวอย่างเลยนะเออท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม นู่นเลยต้นนู่นเลยท่านผู้ชม นะโอ้โหสูงพอๆกันเลยนะท่านผู้ชมสูงพอๆต้นนี้เลยนะครับ นั่นเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างมองพื้นไม่เห็นเลยนะ
ไอไอต้นนู้นมันอยู่บนเนินน่ะมันอยู่ที่สูง
เออ ดูดิ มองพื้นไม่เห็นเนี่ยต้องสูงระดับไหนท่านผู้ชมดูดิ นะ โอ้โห นี่เราให้ดู ไม่เชื่อ เราให้ดู นี่ เสียงอะไรไม่รู้ ท่านผู้ชม จาน
มันไม่มีเสียงแล้วไถ่แล้วไถ่ไอ้ต้นลงไปนู้น
โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ มือจะสั่นนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมผมก็เสียวระแวงมากเลย นะ ขันนี่สั่นเด็ดๆเลยนะท่านผู้ชม นี่หมอพื้นไม่เห็นแล้วต้องสูงขนาดไหนท่านผู้ชมดูดิ
คือบอกเลยนะถ้าคนมีโรคหัวใจมีความดันนี่ขึ้นไม่ได้นะ
เออแต่แล้วผมไม่มีความดันนะ โหท่านผู้ชมดูดินู่นเลย
มีความดันนี่มีโรคหัวใจนี่ไม่ได้เลยนะ
นะสูงมาก นะโอ้โหเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ
บรรยากาศสวยจริง
โหผมบอกเลยนะผมไม่ผมนี่ให้ใจกับอายุงเลยนะท่านผู้ชมนะ
พี่ว่า
ทำอะไรได้ขนาดนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
เนี่ยพี่พี่มีแผนว่าพี่จะมาทำที่หุงข้าวนะ
ครับ
มาทำที่หุงข้าวแล้วก็นี่จะทำเป็นแปลว่ามันจะมีช่องขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ทำแบบประตูเปิดมานะ
ครับ
เราเปิดเปิดแปลว่าเราเปิดไปทางนู้นนะเปิดมาเนี่ยปุ๊บพอเวลาเราขึ้นมาถึงนะใช่ไหม
ครับ ครับผม
เราก็มาปิดปุ๊บมันก็จะเป็นพื้นอันเดียวกันแล้วก็ไปหุงข้าวหุงปลากินอย่างเงี้ย
โอ้โห
อืม
สุดๆเลยนะท่านผู้ชม
นี่วางแผนไว้ก็
อันนี้เป็นดอกอะไรไม่รู้
วางแผนก็แจ็คเสร็จแล้วล่ะแต่ว่า
อ๋อ
ตัวนี้ยังไม่เอาเอาแรงไว้ก่อน
โอ้โหบรรยากาศข้างบนนี่แบบ หาเงินซื้อไม่ได้เลยนะ ก็คือต้องยกเครดิตให้กับเพื่อนแจ็คแล้วก็อายุงเลยมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห โหถ้ากินกาแฟเนี่ยผมบอกเลยท่านผู้ชมลองคิดตามผมนะ กินกาแฟน่ากินข้าวบนห้างโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่มหาศาลเลยนะ การที่เราสร้างห้างนะเราใช้ วัตถุดิบไผ่นะท่านผู้ชมซึ่งเป็นวัชพืชนะจ๊ะนะ
ใช่
เราจะไม่ใช้พวกไม้นะท่านผู้ชมนะนี่เลยมีแต่ไผ่ทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหอายุนี่
สุดยอดนะ
สุดจัดเลยนะท่านผู้ชม
ไอ้ห้างเนี่ย ยศให้เครดิตให้ หลักเจ็ดนะ
หลานแจ็คใช่ไหมเพื่อนแจ็ค
อืมเพราะว่าหลักเจ็ดเป็นวิศวกรคือ
โอ้โห
ผมอยากให้หลังเจ็ดเนี่ย ทำออกมาด้วยตัว ด้วยความสามารถของเขาเองนะ
อืม เฮ้ย เสียงอะไรวะ
กิ่งไม้มันร่น
กิ่งไม้หล่นใช่ไหมจ๊ะ โอ้โห วิวนี่สวยมากๆเลยอะนะ เสียงนกเต็มเลยอะ
อืม
เราฟังนี่ท่านผู้ชม ฟังเงียบๆนะ
คือพี่ต้องต้องกลับมานอนนะห้างเนี่ย
อ๋อ สูงมาก สวยมากเลยนะอาจารย์นะ
สวยมากสวย
โอ้โห
บรรยากาศมาได้
ใช่ โอเคท่านผู้ชมนะ เป็นอะไรที่แบบ ผมท้าทายตัวเองมากๆเลยนะ จะเป็นห้างที่ท้าทายสุดในชีวิตเลยนะท่านผู้ชมนะ สูงมากๆเลยนะครับนะ แล้วก็ขอบคุณพี่ยุงแล้วก็เพื่อนแจ็คแล้วก็พี่ดิดมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะเขาเนี่ยระดับบรมาจารย์เลยนะสร้างห้างแบบโอ้โหแบบ สูงมากๆไม่รู้ว่าวัยรุ่นวัยรุ่นทุกคนเนี่ยกล้าขึ้นแบบอ่าพวกผมหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะแต่แบบ ถ้าแบบใจไม่ถึงก็คือแบบอย่าเพิ่งอยากขึ้นเลยนะท่านผู้ชมนะห้างเนี่ยยี่ติงทอยนี่น่ากลัวมากๆเลยนะท่านผู้ชมแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราวางใจไว้กับพระเจ้านะครับวางตัววางชีวิตไว้กับพระเจ้านะท่านผู้ชมนะเป็นพระองค์ผู้เดียวนะท่านผู้ชมนะแต่เราจะไม่เกรงกลัวอะไรนะครับนะชีวิตคือชีวิตนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ต้องอ่าเป็นเมื่อเมื่อเมื่อถึงเวลาที่เราต้องทำนะหรือว่าเราต้องอ่าเสนอให้ท่านผู้ชมเราก็จะต้องลุยให้เต็มที่เลยนะ นะท่านผู้ชมนะก็คืองานที่เราทำมันเสี่ยงมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะที่เรื่องมาเราก็อาจจะทุกๆคลิปที่ผ่านมาก็อาจจะมีคำที่หยาบบ้างนะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะแต่ก็เรื่องราวดีๆเราก็มีให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ต้องขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ผลักดันเรามาถึงนี้แล้วก็ให้กำลังใจเรามาโดยตลอดนะท่านผู้ชมนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเหมือนพวกผมนะและก็อารมณ์ดี นะอารมณ์ดีเหมือนพวกผมแล้วก็เหมือนผมนะท่านผู้ชมนะอารมณ์ดี การอารมณ์ดีนะมันเกี่ยวกับสุขภาพมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะบอกให้ทุกๆวันเราไม่ต้องคิดอะไรเลยนะก็คิดแบบว่าคิดว่าอ่าสนุกแล้วก็ใช้ชีวิตให้พ้นไปวันหนึ่งก็ให้ แบบมีเนื้อหาเล็กน้อยในชีวิตแล้วก็
เจชัยอารมณ์ดีอะ
ยิ้มได้ตลอดเลยนะท่านผู้ชมนะ JN Chai อารมณ์ดีนะครับโอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็ได้พา
ชัยยาเจชัยอารมณ์ดี
ท่านผู้ชม ได้ดูบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับผมนะไม่รู้ว่ามีจะมีคนมาต่อจากผมหรือเปล่าสาเหตุที่ผมไม่ได้มานอนเพราะว่าธุระผมเยอะนะครับอีกอย่างเนี่ยผมเอากระเป๋าขึ้นมาไม่ได้ท่านผู้ชม ทุกท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับเวลาผมขึ้นห้างเนี่ยผมจะเอากระเป๋ามาตลอดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้นะสูงจริงๆนะท่านผู้ชมผมไม่ได้โม้นะครับสูงมากๆเลยนะ นี่เลยผมให้ดูข้างหลังนี่ <laughs> ไม่กล้าขยับเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะดูสูงมากเลยโอเคท่านผู้ชมนะผมก็ได้พาท่านผู้ชมนะดูบรรยากาศห้างที่สูงที่สุดที่เราทำมานะครับมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมผมอายุงขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับ คุณผู้ชม วันนี้ พี่ JN Chai เนี่ย ได้ขึ้นยามบห้างแล้วก็กำลังถอยลงมาแล้วนะครับ ทีแรกเนี่ยผมคิดว่าพี่เจชัยเนี่ย จะไม่กล้าขึ้นนะครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า พี่เจชัยเนี่ยขึ้นได้ด้วยนะครับทุกคน เพราะว่า ไอตอนขึ้นมาใหม่ผมดูขาดสั่นๆยังไงก็ไม่รู้นะทุกคน อืม แต่ว่าการเหยียบไม้ทอย ของพี่เจชัยเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เหยียบลักษณะเนี่ย มันไม่ค่อยถูกวิธีนะครับ ด้วยน้ำหนักที่เยอะกว่า พวกผมนะ แต่ไม้ทอยเนี่ยบอกเลยนะว่า ถ้าเป็นทอยอย่างนี้ ค่อนข้างที่ผมมั่นใจนะ ถ้าคนที่เคยขึ้นบ่อยๆขอเพียงแต่ เหยียบให้มันถูกวิธีนะครับ อย่าไปถีบนะครับ
ต้องใช้มือช่วยนะจ๊ะนะ
ครับ
ต้องใช้มือช่วยนะ
ครับ <laughs>
กล้ามใหญ่เลย โอ้ขอบคุณพระเจ้านะท่านผู้ชม ที่เราทำวันนี้ให้เต็มที่ ได้พาไปพ้นด้วยดีนะ
อ่า
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากอะ มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
แต่ว่า อ่าที่ที่ผมไม่กล้าพูดเพราะว่าผมเกือบตกห้างนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ อ่ามีสตินะท่านผู้ชมแล้วก็แบบทำใจเข้มแข็งนะท่านผู้ชมนะ
อืมอืม
ไปท่านผู้ชมขอบคุณที่รับชมผมนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ย
เอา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 ท่าล้มแบบเมื่อกี้อีกทีด้วยพี่
เกือบตกห้างเลย
JN Chai เอาท่าล้มให้ดูอีกทีด้วยท่าสวยว่ะ เออล้มไปแรงๆหน่อย มาโคตรเท่เลยอ่ะ ยังไงพี่ JN Chai
เหนื่อยดูหน้าผมดิเหงื่อแตกยับเลย
ไหน